ผมก็ว่านะครับจะไปเล่นเกมกับเพื่อนๆดีกว่า แล้วก็ว่าจะให้รางวัลด้วยนะ แบบว่าให้ sneaker นะครับ คนที่ทายถูก1ใน3คนเนี่ยได้ Nike ฟรีคู่หนึ่ง
56,000 56,000ประมาณ90,000กว่า
เป็นไอดอลใช่ไหมครับ วงเซียนคาเฟ่หรือเปล่าครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อุ้ย
ได้จอแดน
จอแดนด้วย
โทษนะครับ สวัสดีครับ
จำได้ไหมได้ใช่ไหมจำได้นะ
มีจับมือ shake hand อะไรเงี้ย
มีจับ
คือตอนนี้นะครับ เพิ่งมารู้ตัวว่า
ตอนนี้ผมทำกำไรหายครับทุกคน
กำไล Cartier หาย
2-3 แสนครับ
สวัสดีครับกลับมาอีกประสนนะครับกับ Patrick TOYK นะครับหรือว่า The one you know นะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ วันนี้อาจจะเห็นชื่อคลิปแล้วนะครับ ผมเนี่ยได้สั่งรองเท้ามาคู่หนึ่งครับ พูดเลยว่าแบบ hype มากและโชคดีนะกดได้ แต่ว่าผมเนี่ยให้เพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ กดให้ผมนะครับ เพื่อนผมนะครับเป็นหมอนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขายเสื้อผ้านะครับ แต่วันนี้ครับเขาเอารองเท้ามาส่งให้ผมเลยนะครับ นี่เลยนะครับ อยู่กับดร.ก้อง Streetwear นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เลิกเป็นหมอชั่วคราวครับ
แต่ว่าไหนรองเท้าอ่ะอยู่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูรองเท้ากันครับ
นี่นะครับรองเท้าของผมมาแล้วนะครับโอ้โหกล่องโคตรใหญ่เฮ้ยนี่มันรองเท้าวะเนี่ย
คู่นี้ 8 กิโลครับผม รอมาประมาณ
8 กิโล
2 เดือน ส่งวนไปวนมาครับไม่ถึงสักที
เรามาเริ่ม unbox กันนะครับ พูดเลยนะครับ เดี๋ยวดร.ก้องเปิดให้ผมหน่อย
นี่นะครับ เป็นแบรนด์อินดี้นะครับที่กำลังมาแรงในตอนนี้ MSCHF นะครับโอ้โห
โอ้ย <laughs> รองเท้าโคตรใหญ่อะเพื่อนๆดู พูดเลยนะครับ ราคาตลาดอยู่ 60,000 บาทอะเพื่อนๆ แต่ว่าดร.ก้องนะครับ จัดมาให้ผมไม่ถึงด้วยซ้ำแบบถูกมาก
ติดต่อมามีราคาพิเศษให้แน่นอนครับ
Holy นี่เลยนะครับ
จากจีนฮะ
จากจีนเอาไม่ใช่แล้ว ของแท้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ดร.ก้องมาช่วยผมแต่งตัวดีกว่า
ได้เลยครับ
ตอนนี้นะครับผมก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะครับ จริงๆมีหลายตัวนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า
ก็มีเป็น hoodie ดิวเฮาส์นะครับตัวนี้ แล้วก็มีเป็นนี่ครับ hoodie ของ Mastermind ตัวนี้เป็น collab กับ Dickies ครับ หรือว่าจะเป็นสเวตเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นดิวเฮาส์เหมือนกัน ก็มีดิวอีกตัวนะครับ
เอ้ยมีดิว
เป็นแขนยาว
เอ้ยดิวสีดำแล้วสวยนะ
สีดำนะอันนี้ก็จะเป็น Mastermind Kamen Rider ฮะอันนี้เป็นแบรนด์
มีเต็มเลย
street อันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นครับตัวนี้
Mastermind นะมันจะเป็นรูปหัวกะโหลกอะถ้าเพื่อนๆเคยเห็นนะเฮ้ยแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะรู้ว่าตัวที่พระเอกอยากลองมากคือตัวไหนรู้ป่ะตัวที่กล้องใส่เว้ย
ตัวไหนครับ อ้าวได้เลยครับ
ตัวนี้สวยโอเคเอาตัวนี้มา
Later.
โอ้ยสวยเลยครับตัวนี้ สีแดงเข้ากับรองเท้า
แหมคนขายก็ต้องบอกว่าสวยดีวะเฮ้ยแต่ไม่ใช่จริงๆแต่ว่าทรงมันสวยว่ะวันนี้ธีมแบบดำแดงขาวอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้มดแดงฮะ
มีกางเกงไหมเนี่ยไม่ได้เอากางเกงมาเหรอ
มีเกงใน Astro Boy พี่เอาไหมครับ
กางเกงใน Astro Boy ใส่เข้าเซตอ่ะนะเป็น Astro Boy เหรอ
ใส่เข้าเซ็ตนะ
เฮ้ยอย่างงี้เอาตัวนี้แล้วกันตัวหนึ่ง
ได้เลยฮะจัดไป
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจอย่างเงี้ย Mastermind หรืออะไรเงี้ยซื้อกับกล้องได้ใช่ปะ
เดี๋ยวฝาก IG ไว้ให้ครับ
ก็คือแบบว่าอยากได้แบบไหนอะไรนะครับดูเข้าไปดูได้เลยนะครับใน Vintage Store ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเพื่อนๆ โอเค ก็ไหนๆนะครับวันนี้นะครับผมได้ sneaker มาใหม่นะครับ Big Red Boot ของเรานะครับ ผมก็ว่านะครับจะไปเล่นเกมกับเพื่อนๆดีกว่าว่าให้เพื่อนๆทายนะว่ารองเท้าที่ผมใส่เนี่ยราคาเคยขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่แล้วก็ไซส์อะไรนะครับ แล้วก็ว่าจะให้รางวัลด้วยนะแบบว่าให้ sneaker นะครับเดี๋ยวเราไปซื้อ sneaker กัน แบบว่าแจกเลยนะเพื่อนๆ ผมก็ไม่ลืมเพื่อนๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะซื้อรองเท้ามาแจกด้วย รอชมท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะแจกรองเท้า sneaker นะครับวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับก็เลยกะว่าวันนี้จะไปสยามนะครับเพราะว่าเพื่อนผมนะ Kyutae oppa กับพี่เบียร์บายกนะครับเปิดร้านใหม่นะครับเปิดร้านไก่ทอดใหม่นะครับชื่อ Space Zoo วันนี้คือวันแรกที่เขาเปิดเลยนะครับก็ว่าจะไปลองชิมกันหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปแจก sneaker กันนะครับสำหรับผู้ที่ตอบคำถามถูกนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันไปเลยดีกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปซื้อ sneaker กันวันนี้ sneaker shopping กับ Patrick นะครับโอเคไป ส่วนมากก็ไซส์มาตรฐานผู้หญิงใส่ไซส์อะไรครับ38 39
อันนี้ผู้หญิงใส่เยอะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยคู่นี้คู่หนึ่งเนี่ยเหมาะกับผู้หญิงใส่นะ39คู่หนึ่งครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงคู่หนึ่ง
เอา
อันเนี้ย safe ที่สุดแล้วส่วนตัวผมว่านะสาวๆแม่งใส่สวยไหมงี้ผมเอาคู่นี้ได้ครับพี่39เหมือนกัน
What do you think?
Very good. Yeah.
เท่ป่ะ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 ขออันนี้
เอ้ยน้องมีเกมมาให้เล่นมีเกมมาให้เล่น คนที่ทายถูก1ใน3คนเนี่ยได้ Nike ฟรีคู่หนึ่งแต่เดี๋ยวพาซื้อนี่เลย Nike ทายว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่ราคาคือขึ้นไปสูงที่สุดเท่าไหร่
ใครใกล้สุดก็ได้
เออใครใกล้สุดอ่ะ
30,000
30,000อ่ะ 20,000
50,000
50,000
โอเค สูงสุดมันเคยไปถึง 65,000ครับ
โอเคถือว่าใกล้เคียงที่สุดไปเดี๋ยวพี่พาไปซื้อ Nike คู่หนึ่งไป ใช่ใช่ใส่ไปเรียนด้วยนะชอบคู่ไหนอาชีเลยอ่ะเลือกไม่ถูกพี่เลือกให้เอาปะ
เอาง่ายๆไหมชอบสีขาวสีดำ
สีขาวสีขาวอ่ะสีขาวไป
Air Force One ไหมครับ
Air Force ขาวล้วน
เหลือไหมเหลือไหม
เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ
คู่นี้เท่าไหร่นะ3,700 3,700ให้น้องเลือกนะระหว่างเอาคู่นี้หรือว่าเอาเงิน 4,000 ไปแบ่งกับเพื่อนๆเอาอะไร
นี่มึงคบไม่ได้อ่ะ
เอา <laughs>
เอา
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยอ่ะ เย้หล่อจัดมีแฟนยังมีแฟนยัง ยังเหรอ อ๋อมีคนคุยแล้วอ่ะ คุยใช่ไหม
แค่คุยครับ
คุยแค่คุยเฉยๆใช่ไหม
ถ้าคุยไม่ได้ครบ
น้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไร
ชื่อนุครับ
นุออก YouTube รู้เปล่า ใช่ใช่มีโทรศัพท์มาเดี๋ยว sub ช่องพี่หน่อยพี่ขอ sub หน่อย เนี่ยช่องพี่ มี IG ว่าแท็ก IG
IG ป่ะ
มีครับ
IG ชื่ออะไร IG ชื่ออะไร
พิเซอร์00ครับ
ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะตั้งใจเรียนโอเคเจอกันเจอกันครับ ได้มาอีก 5 คู่นะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ให้น้องเข้าไปมี Nike มาอีกนะครับ แล้วก็มี Adidas เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสยามกันดีกว่า โอเคได้รองเท้ามาแล้ว ก็เดี๋ยวดูนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ วันนี้ผมแจกเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สยามเลยนะครับ ถามชื่อกันดีกว่า ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ
ชื่อเบนนะคะ
ชื่อเบน
ใช่
APP ค่ะ
APP ครับ
APP ไม่ใช่แอป
APP เลยครับ
APP เลยเหรอนั่นคือตัวอักษรย่อป่ะ AKA
เขาเรียกยังไงนะ
APP APP จริง
APP เลยครับ
APP อ่ะเดี๋ยวผมมีคำถามครับ ผมให้2คนนะทายว่ารองเท้าที่ผมใส่เนี่ยราคาขาย resale ที่มันขึ้นไปสูงที่สุดอะราคาเท่าไหร่ คนที่ทายใกล้เคียงที่สุดได้รางวัลได้ Nike คู่หนึ่ง
56,000 56,000
อ่ะ56,000อ่ะ
ประมาณ90,000กว่า
90,000 กว่านะครับ56,000กับ90,000 กว่า อ่ะโอมเฉลยได้ใครถูก
65,000ครับ
65,000โอเคใกล้เคียงที่สุดนะครับ
ได้ครับผม
รองเท้าแซ่อะไรนะครับ
40เอาละคราวนี้เอาละเรามี40แต่ว่าเป็นของ
นี่ไง
Adidas ได้ไหมครับ
เออได้
แต่ง่ายสวยงามมี
ก่อนให้ขอจีได้ไหมครับ
ถามว่ามาโสดหรือเปล่า
โสดหรือเปล่าครับ
ขึ้นอยู่กับว่าใครถาม
เอ้ยแล้วถ้าผมถามอะครับ
ไม่โสด
Hello, darkness, my old friend.
ไม่เลย
จบแล้ว
จบแล้ว
เรียบร้อยเก็บโอเคขอบคุณมากครับโอเคที่ร่วมสนุกครับผม
ขอคำตอบสุดท้ายครับโสดไหมครับ
ไม่โสด
แล้วคนเนี้ยครับ
โสด
เย้ ไอจีชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนเบนจวรรณแล้วก็ตัว N สามตัวค่ะ
โอเคก็มีไซส์39ครึ่งนะครับน่าจะใส่ได้แหละคู่นี้มันแบบ oversize หน่อยนะแต่ว่า
ใช่อยากได้พอดีเลย
นี่ฮะ
เฮ้ยใช่เปล่า
เฮ้ย
แต่ถ้าเกิดว่าใส่แล้วไม่ได้เอาไปเปลี่ยนได้ที่ช็อปอาดิดาส
ไอ้สั่งไม่ได้ก็ทักมา
อันนี้นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับโอเคโอเคไม่รบกวนแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ซับแมนเฮ้ยได้ข่าวโซเอาเลยเหรอ
ตัวเอาแล้ว What the fuck? Sorry man
No, it's fine.
ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้ไหมเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วพาไปดูร้าน
เออไหนพาไปดูร้าน
พาไปดูร้านนี่ตอนนี้แบบปิดหมดแล้ว
เย้
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซิมไหนๆเปิดร้านใช่ป่ะผมก็มีของมาให้ด้วยเว้ย
ครับ จริงเหรอ Oh my god Patrick the one you know ทำไมคิด
จริง อันนี้ก่อน อันนี้ซื้อเสื้อพี่บันดิบให้ แกะดู แกะดูก่อน แกะดูก่อน เย้
Oh my god why you so kind? Why you so kind?
เอ้ย
นี่ต้องใส่เลย
ดูข้างหลังดูลายข้างหลังนี่
ต่อไปยังไงต่อแบบสายนี้จีบสาวใช่ไหม
เออได้แต่นี่เฮ้ยมีอีกอย่างไหม
เดี๋ยวนะเอ้ยรู้แล้วผมจะจีบใคร
ใคร
สวัสดีครับมีแฟนยังครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ด้วยโอ้โหตั้งใจมาหาเลยเนี่ย
เฮ้ยต่อเอาแล้วต่อเอาไปแล้ว
จริงเหรอ
ขายหมดแล้วจ้า
โอ้โหทำมา4 ชิ้น
ขายดี
เฮ้ย
นี่จีโน่จีโน่
อ๋อสวัสดีครับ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 
เฮ้ยขอบคุณมาก
ครับผมอาเรีย
คุ้มแล้ว
เฮ้ยคุณเป็นซันตาคลอสเหรอวะเนี่ย
เออใช่ไหนๆเปิดร้านใหม่นี่ของคุณด้วย
ของผมด้วยเหรอ
ได้
เฮ้ยคุณแจกคุณเยอะจังวะแล้วดูคู่ที่ใส่
เฮ้ยนี่ซื้อให้ใส่ได้ปะ
พอดีอ๋อพอดีดิ
พอดีเลยเหรอ
พอดีเลยเอ้ยใส่สบายกว่าคู่นั้นอีกเอาไปทิ้งไปคู่นั้นอ่ะเฮ้ยสวยว่ะ
เฮ้ย
อันนี้แกล้งเหรออันนี้คืออะไรอันนี้คลิปแกล้งเหรอ
ไม่นี่อันนี้ให้เว้ยยินดีด้วยเปิดร้านใหม่เว้ย
ให้หมดเลยเหรอ I got a new shoes and a new ribbon dip น้องดูดิเพื่อนซื้อให้เท่ไหมเท่ไหมหอมด้วยนะหอมด้วยหอมด้วยหอมด้วย
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
ว้าวเย้กลิ่นของความเจริญ yes ไอ้พี่ได้กลิ่นเปล่ากลิ่นความเจริญ
เสียงเป็นไรอ่ะ
ให้เราทำอะไรให้ไหมซื้อมาขนาดนี้ให้เราหาแฟนให้แพทริก
เดี๋ยววันนี้ผมยังมีรองเท้าอยู่ซื้อมาแจกสาวๆคุณเลย
เฮ้ย Patrick คอนเทนต์ Patrick ดีสุดในโลกอะทำไมช่วงนี้คอนเทนต์ดีจังครับนี่โอ้ยชี้แจกอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยใช่เว้ยจริงๆแจกไปแล้วนะให้น้องผู้ชายคนนึงแล้วก็มีสาวสองคนด้วยน่ารักมาก
จริงเหรอ
อมเขาแบบเข้าไปหา
ช่วงเนี้ยสาวจีนมาเยอะมาก
จริงเหรอ
สวยแบบคือเหมือนแม่บดหลอดไฟให้แดก
มันจ้าซะเหลือเกิน แต่ถ้าตาผมไม่พลาดแน่นอนจะเป็นหลอดซีนอน
กินได้เลย
แม่บดหลอดไฟให้แดก
อย่างนั้นอ่ะมีก็เดี๋ยวเราเดินไปหากันไหมแพทริก
เออได้เว้ยเฮ้ยนี่เลยเดี๋ยวเราหาที่นี่เลย
อ่ะสเปคแพทริกเป็นยังไงครับ นักศึกษา
น่ารักมากดูนะอะไรในกา
คาเทีย
ฮัลโหล
กำไร
มีจับมือ shake hand
มีจับ
ไม่ให้มีในร้านด้วยดิ
อ๋อเหรอโทษทีพี่พอดีทำกำไรหาย
คือตอนนี้นะครับเพิ่งมารู้ตัวว่า
ผมทำกำไรหายครับทุกคน
กำไร Cartier หาย
2-3 แสนครับ
เฮ้ยแต่เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวเราไล่ดูกล้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะพอดีวันนี้แบบซิมอาจจะแบบ shake hand กับคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ใช่
คอนเทนต์กลายเป็นหากำไล Cartier กับซิมแล้ว
Let's fucking go! เจอแล้ว อยู่ตรงนี้
นี่ครับ
มึงอย่าไปไหนอีกนะ ไม่ผมรู้แล้วมันหายตอนไหน ผมดูในกล้องอ่ะ กระโดด ผมสะบัดตอนที่แบบไอ้พวกมอริชิมาอะไรเนี่ยแล้วมันกระเด็นไปตรงเนี้ยแถวๆนี้แหละนี่เห็นไหม ตรงนี้พอดีเลย
แล้วก็เล่นกันสุดซะขนาดนั้น
เชี่ย จีบสาวกัน
เฮ้ยนี่เดี๋ยวก่อนวันนี้นะครับอยู่กับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
โบ๊ทกับบ้าน
พี่ยอแฟนสยองนะครับ
โบกับบ้านกับลายใหม่นี่โชว์หน่อยนี่ สวยงาม
แฝดนะก็ต้อง
เท่
แต่ว่าที่ไม่เหมือนนะครับคือชื่อแฟนเก่านะครับไม่เหมือนเอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่คือวันนี้ก็จะมากินไก่เหมือนกันใช่ปะ
ใช่
แม่งหมด
เรามาช้า
ขอโทษครับขอโทษครับคือลูกค้าผมขอโทษทีนะครับนี่
คือผมมาเคยเจอ2คนนี้แล้วนะครับที่งานถ่ายของ FPD นะงานถ่ายสไปซ์ฉีดน้ำ
แล้วรอบนึงจะไปจีบสาวยัง
ไอ้นะไป
โอเคได้มีเกมให้เขาเล่นเลยว่าจะให้เขาทายนะว่าผมใส่รองเท้าไซส์อะไรคู่นี้ถ้าเกิดว่าทายถูกใช่ปะเขาได้รองเท้า Nike ฟรีคู่หนึ่งอุ้ยคนนี้ก่อนเลยปะ โทษนะครับ โทษนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมน่าจะรู้จักครับผมเหมือนเคยเป็นไอดอลครับ
เหมือนเคยเจอกัน
ตอนไหนงานไหนเฮ้ยมันที่ไม่ดีหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นไอดอลใช่ไหมครับวงเซียนคาเฟ่หรือเปล่าครับใช่ใช่ใช่คือผมมี FC คนหนึ่งผม FC คนชื่อไข่มุกมากๆชื่อ
Yo, what's up, bro?
เขาดัง Patrick ถ่ายได้ไหมครับผมโทษทีออกช่องเพื่อนผมครับอยากจะถ่ายได้ไหมครับ
จะชื่ออะไรนะครับแนะนำตัวกันครับ
สวัสดีค่ะมูหลานค่ะ
โสดไหมครับ
อุ้ยคนนี้แบบ
ผมถามให้คุณเนี่ย
อย่างนี้เลยฮุกแบบโอ้จะน็อกแล้วนะเมื่อกี้ ฮุกแรงมากเลย
ก็พอดีมีเกมมาให้เล่นผมอ่ะอยากจะให้ทายว่ารองเท้าที่ผมใส่เนี่ยไซส์อะไรครับ
เป็นเลขกับ1ถึง15แล้วกัน
11 11
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ my god Patrick โชว์
โอ้ให้ถอดบ่อยๆอีก
นี่เห็นไหม11จริง
ๆใส่รองเท้าไซส์อะไรครับ
38
เฮ้ย
เฮ้ยมี
38มีคู่นี้เลยคู่นี้นี่ผมซื้อให้คู่นี้เลยครับฝากผลงานหน่อย
ติดตามผ่านอินสตาแกรมก็ได้ค่ะชื่อ mulan.ss
เดี๋ยวจัดการให้เพื่อนไม่ต้องหรอกรอเฉยดูเฉยๆโอ้ my god damn ผมกดติดตามได้ไหมครับ
ได้ดิ
เอาจริงเหรอครับอุ้ย
โอเคนี่ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ไอ้ตาผมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตาคุณสิมเมื่อกี้ผมไปแล้วนะครับหนึ่ง
เฮ้ยนี่ไง โอ้กลัวมากใช่ไหม ถ่ายแจกรองเท้าครับแค่เดาว่าไซส์รองเท้านี้ไซส์อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ใครใกล้เคียงที่สุดได้รองเท้าฟรีคู่หนึ่งคู่ครับ Nike 12
13
คำตอบคือ
11 ครับ นี่นะครับใกล้เคียงที่สุดก็ได้ปกติใส่รองเท้าไซส์อะไรครับ
38
อุ้ยพอดีเฮ้ยพอดีเนี่ยพอดีได้รองเท้าฟรี
เดี๋ยวก่อนชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจีค่ะ
มีแฟนยังครับ
มีแฟนแล้ว
จริงเหรอมีแล้ว ไปพูดเล่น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 ไม่
มีแฟนมีแฟนให้หมด
ให้หมดให้หมดนะครับ
จุดประสงค์เราคือ
เราไม่ติด นี่นะครับผมให้เลยนะครับหุยได้คู่ดีด้วยนะพูดเลยได้จอแดน
จอแดนด้วย
อันนี้เพิ่งสีมาใหม่เลยนะ
ฮัลโหลเชียร์เชียร์ 中国人啊 beautiful อ่ะ beautiful beautiful
ให้ไปเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เดี๋ยวมี IG ป่ะครับ เดี๋ยวทิ้ง IG ให้ FC ผมไปติดตาม
มีแฟนแล้วนะ อย่านะ
ขอ IG นะครับ ขอ IG นะครับ ไม่มีเลย เปลี่ยนใจ
อย่านะเดี๋ยวฟ้องแฟนนะเนี่ย IG เลยครับ IG เลย
DDOUBLE_2 ก็ตัว G
ยาวมากเดี๋ยวเราไปหาดู
IG พี่ด้วยครับ ขอ IG ด้วยครับ
NAMUUCH55
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เย้
ได้รองเท้าฟรีนะครับ
รองเท้าฟรีเย้
คู่นี้พอดีว่าคู่สุดท้ายนะครับ เป็นไซส์เล็ก เราต้องหาแบบว่าสาวแบบมินินะครับ แบบ shorty อ่ะ shorty ชอบเปล่า
I like shorty man. I like shorty. I like shorty. I like that Chinese girl. Where is that Chinese girl?
โอ้ยขอบคุณครับ
ดูพ่อหล่อใช่ไหมครับ
นี่แฟนหรือเปล่าครับอ๋อดู
อุ้ยเอ้ยซ้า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 ยจำได้ไหมจำได้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมจำได้นะจำได้นะ
เฮ้ยแต่ผมจำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้เหรอจะคิดดีๆจำได้คิดดีๆเดี๋ยวจำได้จำได้ไหมจำได้ใช่ไหมเห็นไหมจำได้เห็นไหม
จำได้เหรอวะ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่ออิงค่ะ
ชื่ออิง
เอออิงจำได้
อ๋อเอออิงไง
เอออิงเออที่มาเจ๊แดงตอนนั้น
อ๋ออ๋อที่มาตอนนั้นมาเจ๊แดงแล้วมากำลังจะเดินไปร้านไก่ใช่ปะ
เออใช่ใช่
สเปซซูใช่ปะ
คนนั้น
สเปซซูอ๋อ
มากินสเปซซูด้วยนะว่างมากินนะ
อุ้ยอุ้ยสไปเดอร์แมนเฮ้ยขอ IG หน่อยขอ IG หน่อยขอ IG หน่อยครับ
อิงดอทนิพาดาค่ะ
เขาเป็นสาวสยามมาบ่อย
จริงเหรอครับโอเคโอเคไปติดตามมาด้วยนะครับโอเคได้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับอาหาอีกคนชอบรองเท้าเหรอมันกัดมากเลยเนี่ยมันติดพลาสเตอร์นะ
ชอบมากเลยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักตัวขอบคุณครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อใบตองค่ะ
ไม่ต้อง
โอ้ยเบตองแพทริกของจองมากเลยเบตอง and Patrick
IG หน่อยเดี๋ยวผมแท็ก
อิสกันตาค่ะ
อิสกันตา
IITSKNTA ค่ะ
โอเค ได้ติดตามก็ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
เบตอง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 ตอง
2,000 years later.
เราจะยืนเต้นกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอวะ ถึงว่าทำไมคนแม่งเดินหลีกๆลง สาวๆเริ่มกลับบ้านกันแล้ว
บ้าอะไร Patrick เยอะแยะเลย
เอา
นี่นี่นี่ Patrick
โทษนะครับโทษนะครับสวัสดีครับพอดีมีเกมมาให้เล่นครับ
อ๋อได้ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแพนวลค่ะ
แพนวลใส่รองเท้าไซส์อะไรครับ
39 40
โอ้ จบแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมมีเกมมาให้เล่นผมอ่ะมีรองเท้ามาให้แต่ไซส์มันเล็กเหลือคู่สุดท้ายเป็น Nike ถามว่ารองเท้าคู่ที่ผมใส่อยู่เนี่ยไซส์อะไรครับ
คู่นี้เหรอ
ใช่ครับ
11
เฮ้ย ถูกด้วยว่ะ จะมีรางวัลให้เขาหรอปะไม่เป็นไรรองเท้าใส่ไม่ได้แต่ว่าให้ไปซื้อนะครับ
อุ้ยเดี๋ยวนะหลายใบเลยเหรอ
4,000 ครับ
ให้จริงเหรอ
ให้จริง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงครับแต่ว่าขออย่างหนึ่งขอ IG ได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวก่อนโสดไหมครับ
โสดค่ะโสด
โอเคเอาไปเลยครับเอาเพิ่มไหมครับ ยังเรียนอยู่ไหมครับ
เรียนอยู่ค่ะ
อ๋อเรียนที่ไหนครับ
กำลังจะขึ้นปี3ม.รังสิต
เฮ้ยใกล้ๆบ้านผมอยู่แถวมหิดล
IG
IG ชื่ออะไรครับ
SSNOWWICEE Snow Ice ค่ะ
Snow Ice นะครับ
ใช่
ฝากซับช่องผมได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค
แล้ว
โอเคได้ก็ขอบคุณมากเดี๋ยวผมฟอลไป ครับ สวัสดีครับ โอเค แล้วก็ผมไม่ลืมเพื่อนๆแน่นอนนะครับก่อนที่จะปิดคลิปผมมีรองเท้ามาแจกเพื่อนๆด้วยนะครับนี่เลยคู่แรกก่อนเลยนะครับเป็นรางวัลของผู้หญิงนะครับจะเป็นรุ่น Blazer Low นะครับอันนี้เป็นไซส์ 37.5 นะครับคู่นี้จะมีแจกนะครับ1รางวัลแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับนี่เลยของผู้ชายนะครับแน่นอนผมไม่ลืมผู้ชายแน่นอนวันนี้แจกแต่ผู้หญิงนะวันนี้ถึงเวลาแจกผู้ชายบ้างอันนี้จะเป็นคู่ Nike Air Force One นะครับอันนี้ไซส์ 43 เอามาแจกเลยนะ ก็ 2 คู่นี้นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะลุ้นรับ sneaker ฟรีนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไป follow ผมใน Instagram นะครับ Patrick the one you know เสร็จแล้วก็มา Comment ในคลิปนี้นะครับใน YouTube ชื่อ IG ตัวเองตามด้วยรองเท้าที่อยากจะลุ้นนะครับถ้าผู้หญิงก็ Comment ของผู้หญิงนะ2รางวัลนะครับแล้วผมจะมาประกาศผลใน TikTok ของผมนะครับ Patrick_theoneyouknow นะครับผมจะ list ชื่อทุกคนเลยนะแล้วผมจะหมุนวิวแบบว่าผมจะสุ่มนะหมุนดูว่าใครได้รางวัลนี้ไปนะครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอาจจะมีสิทธิ์ลุ้น Nike ฟรีได้นะครับผมก็เอามาแจกเพื่อนๆเลยอยากจะให้จริงๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีเพื่อนๆที่คอยดูคลิปของผมก็จะคงไม่มี Patrick the one you know ในวันนี้นะครับก็อยากจะปิดคลิปเป็นเท่านี้นะครับวันนี้สนุกมากๆพูดเลยว่าแบบ ชอบทำคลิปอะไรอย่างงี้นะแจกอะไรอย่างเงี้ยถ้าถึง100,000 sub นะพูดเลยผมอยากจะไปแจกเพื่อนๆอีกนะก็อย่าลืมนะครับไป Space Zoo กันได้นะครับซิมก็เพื่อนผมกับพี่เบียร์บายกนะครับก็เปิดร้านใหม่ก็ไปอุดหนุนเขาได้นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากเลยครับที่ดูคลิปจบไงฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเรากำลังเดินทางไปถึง 100,000 sub แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ